สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมากิน ไส้ย่างกันครับ อืมกำลังย่างร้อนๆเลยครับ กินกับเส้น
เส้นอะไรอ่ะเส้นหมี่เหรอ
นี่ครับไก่ เอาไก่มาให้ดิ
หนูอยากกินแล้วอ่ะ
กำลังย่างร้อนๆครับ โอเค กินด้วยกันนะครับ ร้อนๆเลย ผักก็มี ผักกาด มะระ ต้นหอม สลัดครับ นี่กินเหรอ นี่ก็ลงก็ได้ แล้วก็ โอ้ นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ครับอืม
ฝนจะมาด้วย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ ย่างย่างไปกินไปครับ ใช่ โห ร้อนเลย
ร้อนเหรอป้า
อืม
<laughs> อันนี้หนูรอกินอยู่เลย
โอ้ผงวินตำ มาแล้ว ก็จะกิน ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับกับช่อง
หนูจะเอา หนูจะเอากระเทียม
ไตไทยแลนด์ชาแนลนะครับ นี่นะครับ
ป้า
ย่างร้อนๆอยู่เลย
ป้าหนูจะเอากระเทียมนะ
อืม
นี่แกะ
อืม ร้อนไหม เนี่ยไม่ร้อนก็จับกินก็ได้ไงถ้าน้ำหอมจับน้ำหอมกินได้ กินได้ไหมอ่ะ
ก็ร้อนนะ
เออก็ร้อนไง เดี๋ยวก่อนดีให้มันเย็นหายเย็นก่อน
ก็เอา
หายร้อนก่อนเดี๋ยวกินก็ได้
ก็เอา
มือจับก็ได้มือจับเลย
ทำไม
เดี๋ยวมันตกนะ
ตอนนั้นเอากระเกียบดีกว่า
อืม ย่างไปกินไปครับร้อนๆเลยครับ
ต้องจับอีกที
ไส้อ่อนไส้อ่อน
โอ้ยร้อน
โอ้ย
ร้อนนะ
โอ้ยผมวินตำ
แขกรับเชิญก็ไม่แขกรับเชิญก็มาด้วยนะคะ
แขกไม่ได้รับเชิญ ไม่ใช่แขกรับเชิญ <laughs>
อันนี้ใช่อะไรอ๋อ
ไส้อ่อนไส้อ่อนดูดูรูข้างหน้ารูแมลงวันข้างหน้าด้วย
ใช่
มันต้องมาดูอันนี้
หุ่นหุ่นยุ่ยยังไม่ต้องผัดจะไม่ต้องผัก
อืมพอแล้ว
แม่หนูเอากระเกียบอันนี้นะ นี่นะ
ถ้าจะกินกับข้าว
อืม
เราจะกินกับเส้น
อืม
วันไหนดี
เฮ้ยตะเกียบนะ มันร้อนแล้ว ไหม้แล้ว
นี่จะเป็น หมาล่าครับ
ใส่ไหม้ใส่ไหม้
หมาล่าหมาล่า น้ำจิ้มหมาล่า ค่อยๆเคี้ยวนะ อร่อยเลยนะ อืม เดี๋ยวก็ไม่กินอ่ะ ฮะ
เอาเลย ไม่ถึงเวลาฉลอง
อืม แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง ชุ่มปากชุ่มผลชูมือแล้วผล กลางเว้นก็มีเลือดอยู่ ประมาณมื้อแรงนะมืดมากแล้ว อืม
อ่า
อืม
เราอยากกินเส้น เอาน้ำหน่อย
อืม
เอาน้ำหน่อย
แบบซี่เหรอ
เอาแบบพี่หน่อย ทำไมไม่ติดไง
ครบครบ
ไม่ติด
อืม
จะระเบิดไหมเนี่ย พ่อ
อืม
มันไม่ใช่มา
อะไร
ทำไมไม่ใช่มาอ่ะ
ไว้อยู่นี่ก็ได้แล้ว
โอ้
ก็เข้าอยู่ ก็ค่อยจับไปดิ
ย่างไส้
กินเช่นไหนอ่ะ
กินเส้นนี้
ดูใส่ถ้วยนะ
กินเส้นนี้ มันซ่า
เอาเอาตัวไหนตัวไหน
เอาตัวนี้
ตัวนี้อ่ะตัวขาวๆนี่ใช่ไหมคุณเชี่ยนนี่ใช่ไหม อืม ไปกินแหนมก็ได้เนาะพอ กินกับมัว
ตะเกียบของน้อง ตะเกียบของน้อง แด่
เอามาเลยเอาถ้วยมา
ถ้วยเหรอ
จานมา
อาจารย์
หมดแล้ว
มันไม่ลื่นหรอ
หมดแล้ว เอารีบให้มันเรียนมา
ราดน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ตกทุกอ้าว ว่าแล้วของก็เชื่อพี่จับแล้ว
มาทางนี้นะ ขยับมานี่ก็ได้นะหอมขยับมาให้เม่นนะมาเลย
มันไกลผ้า
เนี่ยขยับเออ ไปตรงนี้ก็ได้มาเดี๋ยวมากินเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ นี่ครับ ยางมันร้อนๆเลยโอ้โหอย่างดี
จะราดน้ำ จะราดน้ำจิ้มยังไง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงก่อน
น้ำจิ้มรสไหนอ่ะ
นี่ไงน้ำจิ้มน้ำจิ้มสามรส
สองรส
น้ำจิ้มซีฟู้ด
สองรสไม่ใช่สามรส
สี่รสเลยไม่ทำอ่ะ น้ำจิ้มสี่รสอ่ะ เปรี้ยวหวานมันเค็ม
เดี๋ยวเอาโอเค
ไปอย่ามาทางนี้นะ อืม
น้ำจิ้ม แล้วก็หม่าล่า ดูสิอันนั้น
เอาเอาไส้ไหมใส่ไส้ไหม
เราค่อยจับเราค่อย
อืมเดี๋ยวเอาใส่ตรงนี้ก็ย่างแหนมก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินนะ
แหลมที่ไหน
นี่นี่นี่ แหนม
โอ้โหโคตรเผ็ดเลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เหรอ
อืมพี่แมว
อืม ไม่เอา
คิดว่าเอากระสุนทำแบบเนี้ย
มา
มันเลินเส้นหนูมันจบเลย
เดี๋ยว อ่าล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 า โอ้กินไปย่างไปครับอร่อยหลายเลย เป็นตะเสียบเนาะ ถ้าไม่ชมก็ชมตัวเองไว้ก่อน ใส่ไส้ก็ได้ไงเอาไส้ใส่ทำเป็นแบบ จะทำแบบนั้นอ่ะ
อืม
นี่ก็อร่อยนะ อันนี้เป็นไส้ทูอ๋อไส้อะไรนะไส้เหนียง ไม่ใช่ เอ้ยผมจริง อะไรไม่รู้ เลิ้นลิ้นเริ่มพันกันแล้ว <laughs> โอ้เอาไม่ทำไมไม่เอาน้ำจิ้มนี่ใส่ลูก
ใส่ลง
เอาน้ำจิ้มเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
ใส่ลงไป
เดี๋ยว
ใส่
เอามาล่าใส่มาล่า
ใส่มาล่าด้วย
อืม
เออใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นนี่อร่อย เดี๋ยวพ่อย่างแหนมก่อนนะ กินอ่ะ กิน
น้องน้ำ
ไม่มีขนมจีนไงถ้ามีขนมจีนจะอร่อย
น้องน้ำจะได้มาฟังว่าตรงนี้หนูจะกิน
อืม นะ
อืม
ผักก็ไม่ค่อยมีเยอะวันนี้
เดี๋ยวละอ้าว มาละ
มันอยากเกิด ผักชีก็มา
มาละของมักเลย ของมักของมัก อืม ย่างไส้ไปกินไป ร้อนๆครับร้อนๆครับพี่น้อง โอ้โห
มันมากินน้ำเหรอ
ฟ้าครึ้มฟ้ามืดน้ำมาแดงครับ เอาอยู่ไหม
เส้นอีก
เดี๋ยวให้เมียให้เอาคนเชี่ยนให้มันนะ
เอาวุ้นเส้นเหรอไม่เอาเนี่ยเหรอ
เอาคนเชี่ยนแต่ไม่เอาเชี่ยน
มีแห้งเหรอ
อืม เดี๋ยวพ่อเอามาก็ได้ ใส่เยอะหน่อยดิมันจะอร่อย อืม หม่าล่าครับเป็นน้ำพริก พริก หม่าล่า
โดยผงโยผง
อืม เอาใช่ไหมเดี๋ยวพอใช้เอาไหม ทำทำชิ้นเล็กๆนะ
ยา
เนาะ เออแบบนี้จะกินง่ายใช่ไหม อืม
แล้วมันจะอะไรไม่ต้องเคี้ยวนาน
เออมันต้องใช้เวลาเลยเพราะมันของอร่อยไง อร่อยใช่ไหม
น้ำสุกหรือยัง
อืมเดี๋ยว ต้องใจเย็นๆอยากกินของดีต้องใจเย็นๆนะ
พอแล้ว
อืมแล้วก็ อืม อืมเปรียบเสีย ไว้ฝั่งนู้น ใจเย็นใจเย็น
ก่อนเลย
เอาวางไว้เออเขาเดี๋ยวเขาไว้ กินช้อนนี่เหรอ
มาคนข้างล่าง
ฮะเอาเอาวางข้างบนให้คนก็ได้เลย เออ
ใช่นี่กินร้อนๆอร่อยเลย
อืมกินไปย่างไป นี่เป็นตาเสียบเนาะ เสียบหลายเด้ออืม
ว้าวเยอะ อ้วนอ้วนเลย
อยู่ในป่า อยู่ในสวนสวนยางเหมือนเดิมครับ ภาคใต้อยู่ภาคใต้ ในสวนยางเหมือนเดิม
พอแล้ว
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกวันโอ้ย ฝนนี่อย่าไปพูดถึงนะครับถ้าไม่พูดถึงไม่ได้ มันต้องมีทุกวัน
เอาแก้วมาให้
เสียงนกเสียงกาก็มี เสียงรถเสียงรถเสียงลาก็มี
อันนี้เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เสียง ไม่รู้พวกก็ไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้ว่างๆบอกว่างๆบอกใช่ไหม
ไม่
อืม
เหมือนรถเลย
อืม มันนกก็ไม่ใช่ เป็นจักจั่นก็ไม่ใช่
จะเป็นอะไรอ่ะ แล้วว่าเขามาตัดต้นไม้
หืม
ว่าเขามาตัดต้นไม้
ไม่ใช่เป็นแมลงอะไรสักอย่างนึงแหละ อยู่ข้างบน
ตรงนู้นเหรอ
อืม
ที่อยู่ต้น ชมพู่เหรอ
อืมต้นชมพู่
ธรรมชาติมันก็อย่างนี้แหละได้ยินเสียง
ตอนกลางคืนได้ยินเสียงอึ่งอ่างแล้วก็กบด้วย
อ่า อืม เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สวนเหมือนเดิม
ที่สวนน่ะ จังหวัดอะไร
แต่เลาะไม่เลาะ
เอาไปย่างเปล่าๆดิ จะได้ไฟ
นี่แหละอร่อยจังหู้อย่างเงี้ย อร่อยจังหู้ นะ รอแหนมก่อนนะ แหนมยังไม่สุก
เดี๋ยวเราทำ น้ำเยี่ยว ใส่ไส้ ทอดไส้กรอบๆแล้วทำ
อืมอันนี้ก็อร่อย อืม ทำเลยรอกิน
อันนี้น้ำเหรอ
อืม
น้ำเปล่าเหรอ
อืม
ก็เอาน้ำเปล่ามาด้วยอ่ะ
ชาชาอะไรนะชาขาว
มัน
อืม
มันเหมือนน้ำเปล่าเลยอ่ะ
อืม
ทีเดียวกับน้ำเปล่าเลย
อืม
ที่หนูกินอ่ะ
อืม เนื้อปลาครับ เสียงแมลงเสียงอะไร ทุกวัน ไม่เหงาเลยถ้าอยู่ในแบบนี้ เสียงนกเสียงกาเสียงแมงแมลง เสียงจักจั่น เตรียมเลยครับ
จังกะ
ถ้าตอนตอนเย็นตอนเย็นนะ อืม
อันนี้บรรยากาศดีมาก
อืม บรรยากาศอยู่ในสวนครับ
ถ้ากินเสร็จแล้วถ้ากินเสร็จแล้วอยากกินถั่วก็กินตรงนี้ได้เหรอ
สวนยาง ในสวนยางครับ อืม ตัดยางครับ อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านหนาว ไม่มีผล มันอยู่ที่เนี่ย มีผล และมีหนาว แลกเปลี่ยนกันบรรยากาศ หนาวก็หนาว
ที่บ้านที่บ้านแม่หนาวกว่าตั้งเยอะ
อืม
ที่บ้านแม่หนาวจนตัวสั่นเลย
หนาวแล้วไม่มีผลที่นี่ หนาวแล้วมีผลด้วย ผลนี่เกือบ
แม่อะไรอันนี้ไม่เอาอ่ะ
เดือนนี้ทั้งเดือนนะ
อืม
เผ็ดนะ
หมาล่า
อืม
อืม
ที่มุกไหลเลย เผ็ด
หืม
เผ็ด แม่เผ็ดขี้มูกไหลเลย
เนี่ย อร่อย อืม แป๊บนึงแป๊บนึง
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เอาแล้วกินน้ำมั้ง
ยากันยุงก็ตาย
บ้าแล้ว <laughs> ไอ้นี่มันเสียบไง พอพออร่อยอ่ะ
อืม
ไม่มาใส่มั่งดิ
รวมเชื่อเลย
ลองสักคำหนึ่งดิ เอาคุณเชียน คุณเชียนคุณเชียนอันข้างล่างใส่ขาวๆนั่นน่ะ คุณเชียนเปียก
อันนี้มัน
อร่อยมากเลย
อืม ชอบอันเปียกอ่ะอันแห้งไม่เอา <laughs> ชอบแบบเปียกเปียก
วันนี้ไม่มองกล้อง รีบกิน
เดี๋ยวฝนตก
อืม ใช่แล้ว
มีมาล่าใส่นิดนึง
ถ้ามองก่อนฝน ถ้ามองกล้องนานๆก็หลบฝนตกย้อยลงมา
อืม อืม
<laughs> ตกใส่
อร่อยอืม โอ้ย จากไม่ได้รับเชิญก็เลยขึ้นมาหลายเลยป่ะ ไม่กินนะ ไม่พูดถึงไม่ได้
อืม
อยู่ที่ไหนก็มา
มาหมดอะ
โอ้จมูกเขาดี อู้ แซ่บเลย
พ่อพ่อยังเผ็ดหนูก็ยังเผ็ดแม่ก็ยังเผ็ด
อืม
เผ็ด
แป๊บนึงแป๊บนึง จะถูกแล้วเหรอ ฮะแป๊บนึง
หนูเผ็ดขอพักแค่แป๊บนึง
อืม
เผ็ด ขอหยุดกินก่อน กินของอะไรที่หายเผ็ดก่อน
เป็นถูกก็ได้
กินของอะไรที่หายเผ็ดเผ็ดถั่ว ถั่วอะไรก็ไม่รู้
หืม
ถั่วอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ
มันเขาอันนี้อันดิบไม่ใช่
อืม
สุกแล้วเอาโคละ
อืม
ถ้าเป็นอันดีบอะ
อืม
สวัสดีค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะขอลาตัวไปก่อนนะคะ
ลาตัว ตัวไว้ไว้ตรงนี้ก็ได้ตัวไม่ต้องเอาไป <laughs>
เขาอาย
ลาแค่ความพูดก็ได้
เขาอาย
นะ เอาให้ไม่อ่าเติมน้ำให้ดิ คำสุดท้ายเลยครับอ่า
เป๊ปซี่
ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
พูดเลยเหรอ
จะพูดเดี๋ยวนี้นะ <laughs>
ไม่มีนะ อืม
อย่าลืม ส่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยที่ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม เพื่อนใหม่ เพื่อนบ้านใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ที่ทำอะไรพูดไปหรือทำอะไรไม่ ผิดพลาดไปกันไหนก็ขอ ประทานอภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย